เอาอะไรมาแลกก่อนจะกินหนมอ่ะ เอาอะไรมาให้แม่ก่อนเลยไปเอาอะไรมาเอามาเลย เอามาตัวหนึ่ง นั่งลงนั่งลงแป๊บหนึ่งนั่งลงแล้วใจร่มๆใจร่มๆใจร่มๆนี่เช็ดตัวเสร็จแล้วค่ะ ปั้มกันอยู่นานสองนานพอดีน้องแพ้อะไรไม่รู้ที่โคนหางอาจจะเป็นเพราะเป่าตัวไม่แห้งแม่เลยต้องทายาให้น้อง เขาไม่ได้กินอะไรพิสดารนอกจากของกินที่ประจำอยู่แล้วเนาะ นี่เอาไป ไปเลยพอหลายชิ้นแล้วเดี๋ยวก็มากับปลาอีก นะ อ่ะเชิญค่ะไปแยกย้ายกันไปทำเรื่องของตัวเองนะ โอเค น่านผ้าคลุมกองหล่นลงมาเป็นอะไร ฮะขนมก็ให้กินแล้วยังจะมีอะไรอีก ฮะ ทำไมให้โยนให้ เอาปล่อยก่อนปล่อยแม่ปล่อยก่อนปล่อยไม่ดึงได้ป่ะมือแม่เจ็บจริงๆนะพาเพลินเนี่ยเดี๋ยวจะว่าสำออยดูท่านผู้ชมเนี่ย นี่แม่โอแพ้น้ำยาล้างจาน อ่ะ 1 2 3โอ้โหย อ่ะเอาเสื่อหล่นไปอีกแล้ว โยนอีกไหม โยนอีกเอามา เอามา ซักให้แล้วตุ๊กตาขาวสะอาดเรียบร้อยไม่ดำเป็นขี้เป็ดแล้ว มา มันไม่โยนแล้วพาเพลินเล่นไปนะ อ่ะโอเค จะขึ้นมานอนก็ขึ้นมา อ่ะ ดีๆนะไม่ต้องโดดโอ๊ยผมไม่ต้องโดดโอ๊ย หยุดไม่เอาขึ้นมาแล้วงับมือไม่เอาไม่เอาไม่เอานอนเฉยๆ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 ห่วย ห่วย พอ พอพอพอเศร้าเศร้าเศร้าเจ็บแม่เจ็บ แม่เจ็บเด้อ เศร้าเศร้าพาเพลินเศร้า เศร้าเศร้าเศร้า ทำไมอาซาแบบนี้ทำไมนอนอาซาแบบนี้ฮะ นอนรอป้าเนาะเนาะ อาซาไปเนาะดูตาดูตาดูตาตาเหลือกตาเหลือกตาเหลือก โอ้ยจ่อยเอ้ย ที่เต็มที่ เห็นไหมเต็มที่ โอ้โห หรือกระจายกระจุยกระจาย <laughs> แกล้งหลับปะเนี่ย ทำเป็นแกล้งหลับนะไอตัวแสบนะ ฮ่า ขู่แม่กับป้า
เฮ้ย
หยิบเอาดีๆหยิบดีๆหยิบดีๆป้าเปิดไฟดูดิอะไรแต่ก็
โอ้ เอาอะไรล่ะ เอ้ย
อะไร
เอาอะไรก็ซักหมดแล้วก็หยิบมาสิ
ก็หยิบไปตะกร้าเอาอะไรอ่ะ
เอาหยิบมาหยิบมา เป็ดอย่างนู้นอย่างนู้นตรงนี้ก็มีเป็ดไม่มี
มันเห่าทำอะไรวะ
เราใส่ตะกร้าเหรอเก็บของเหรอ
ไม่รู้มันอยู่ก็ลุกขึ้นมาเห่า ลูกบอลทั้งก้อนสองลูก
เป็ดเหรอ
เอาลูกบอล
โอ้โห พาเพลิน พาเพลินโอ้โห
เล่นมุกนี้มึงเห่าโวยวายเลยเหรอวะจอย
ดูตอนเฉย
โอ้โห ป้า เดี๋ยวไม่ได้
เดี๋ยวมันก็ปี๊บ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 
เดี๋ยวมันข้ามไม่ได้มันปี๊บอีกมันโวยอีก นั่นไงไม่ได้
อย่าเอาเลยเล่นอย่างอื่นเถอะพาเพลิน
เล่นตุ๊กตาเหอะลูกลูกบอลมันเสียงดัง
เล่นอย่างอื่นเถอะ
ลูกบอลมันเสียงดังลูก
พาเพลิน พาเพลิน
พาเพลิน
พาเพลิน
พาเพลินป้าเรียก พอเราเอาหมอนใบนี้ยกขึ้นแบบนี้บังหน้ามันจะกระโดดใส่ค่ะท่านผู้ชม ไม่ว่าแม่โอหรือป้า
ดูในตะกร้าในตะกร้ามีอะไร พาเพลิน
ติงตองอะมาลูกแม่โอจนติงตอง
นู่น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  นู่น พาเพลิน
<laughs> เป็นอะไรไม่รู้มัน แล้วไม่เอาอ่ะที่เฮาหาโวยวายเมื่อกี้เนี้ย
ลืมแล้วลืมแล้ว
ลืมแล้วเหรอว่าจะเอาอะไรอ่ะ ฮะ
จะข้าวไม่ไปเอาเหรอ ข้าวไม่ไป
มาไฟฟ้าไปหยิบแขะให้อ่ะไปหยิบให้เขาหน่อยไปสงสาร
ปี๊บนะ
ก็เอาลูกที่
มันลืมแล้วมันลืมแล้วเนี่ย
เอาลูกเขียวเขียวที่เป็นแพนด้าไม่ดังมากโอ้โห พาเพลิน ท้องน้อยแม่ ไปไปไปมาเรื่องที่โอ๊ยโอ๊ย เจ็บมือข้างนี้มันเจ็บ โอ๊ยอะไรเนี่ย ไปเลือกเอาปะ โอ้โห
ไปเหรอ
ลูกฟันอะมันไม่ค่อยดังเสียงมันไม่ดีแล้ว อ่ะ
เออไป
พอใจยัง
พอ
อ่ะไปนอน เออนะ โอเคนะ เออเห่าเอาไว้เนี่ยแหละมันเอาไม่ได้ไงมันอยู่ลึกไงเพราะว่าเมื่อกี้มัน
ไม่ถอดแล้วมันออก
อ๋อ มันก็ ไปไหนแล้วอะ
เฮ้ยมันหลุดเออลืมไปลิ้นมันหลุด
ลิ้นมันหลุดเหรอ
เออลิ้นมันหลุด
หลุดไปไหนหลุดเข้าไปในนั้นเลยเหรอ
ลิ้นมันจะเข้าได้หลุดได้
อ๋อก็เลยถอดออกอะเหรอ
เออเออใช่ใช่ลืมไป
อ่ะไม่มีเสียงแล้วนะ
ช่างมัน
อ่ะแม่เก็บลิ้นไว้ให้ก่อน
อืม เอาลิ้นจากก็ได้เอาจากเพชรมาใส่ก็ได้
อ่ะโอเคงั้นนอนนะกัดไปนะโอ้โหโวยวายเอาอะไรโถ จูดหมึก
แค่นี้
เออ เห่าซะบ้านแตกเลยอ้าวยังอีกอะไรอีกอะ จะเก็บ แหมเจ็บไม่ได้เลย เออเอาไปได้ตรงนู้นนู่นไปไปกับป้านู่น
<laughs>
เออตรงไหนก็ไปเออโอเค
เออ